ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบิยาค่ะ พารวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ ตอนนี้ก็ปรับเวลาเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่รู้จะหนีโควิดหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
3:55
ค่ะ
เร็วเร็วอีก5 นาที
ค่ะ
ก็โอเคครับ
ค่ะ
ก็ไม่ว่ากัน
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางบ้านบ้านทีวีค่ะ แล้วก็ช่องทางการรับชมของเราสองคนนะคะ บ้านบ้านทีวีสามารถรับชมได้ที่ช่อง PSI 73 แล้วก็ช่อง 117 นะคะ แล้วก็กล่อง GMM-Z นะคะ ช่อง 73 เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีทาง Facebook Fanpage บ้านบ้านทีวีค่ะ
ก็อยากจะดูในมือถือก็ search คำว่ากังฟูเพย์บอยภาษาไทยจะดูสักกี่ร้อยคลิปก็มี
ค่ะ ช่วงนี้อยู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นคนกักตัวก็ดี
ช่วงนี้อยู่บ้าน
คนหนีโรคก็ดีนะคะ อยู่บ้านใช้เวลาอยู่บ้านกันมากขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้นะ
ค่ะ
ในสถานภาพอย่างนี้นะ
ค่ะ
การอยู่กับบ้านเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเราได้เริ่มต้น
บ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ปรับปรุง เริ่มต้นปรับปรุงชีวิต
ค่ะ
ความคิด
ค่ะ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเราเนี่ย
ค่ะ
ให้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
บางคนมีเวลาอยู่บ้านแล้วก็แบบ เอ๊ะ บ้านชำรุดตรงนั้นตรงนี้แล้วปรับปรุง
นั่นก็ส่วนหนึ่ง
ซ่อมแซมบ้าน ล่าสุดหนูโดนคุณอา หนูอยู่คอนโดแล้วเหมือนแบบ ห้องข้างๆห้องติดกันเลยอะค่ะ เหมือนทำติดกระเบื้องอะค่ะ ตรงผนังห้องเรา แต่แบบใช้เสียงแบบหนักหน่วงมากคุณอา 3 วันติดเลยค่ะ แต่ไม่ คือถ้าสมมุติเป็นเขาเรียกว่าหลักของการอยู่ร่วมกันนะคะคุณอา เราจะใช้เสียงดังเราใช้เองคือควรที่จะต้องยังไงบ้างคะคุณอา
มันถ้าติดไอ้กระเบื้องเนี่ยมันไม่ต้องใช้แรงถึงขนาดนี้
ทุบเจาะสว่านเจียกระเบื้องมาครบเลยค่ะคุณอา
แล้ว เขาบอกเราไหม
ไม่มีเลยค่ะ อุ้ยข้างบ้านหนูตรงที่เป็น built-in ตรงผนังอะค่ะหูแทบร่วงอะค่ะ แรงมาก
มันก็ไม่ถูกอะนะ
เนาะความจริงน่าจะต้องแบบแจ้งกันนิดนึง
ถ้าเราจะทำเราก็ต้องบอกเขานิดนึงขออนุญาตนะครับอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่หรือว่าแบบเขียนบอกก็ได้เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่แล้วก็แปะหน้ารีบแปะอะไรอย่างนี้ก็ได้ให้คนอื่นเขารับรู้เนาะว่าจะใช้เสียงอะไร
ทีนี้ ไอ้การอยู่บ้านนี่นะครับ
ค่ะ
ไอ้การอยู่บ้านเนี่ยหนึ่งเนี่ย เหมือนกับเราได้ บิ้วตัวเองนะ
ค่ะ
ได้เริ่มต้น ในความคิดสติอะไร
ย้อนกลับมาดูมาสำรวจ ค่ะ
หนึ่ง ความคิด ในการที่จะอยู่ดูแลบ้านอย่างไร
ค่ะ
ความคิดในการจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างไร
เวลาที่ผ่านมาเราละเลยบ้านไปขนาดไหน
อันนี้อันหนึ่งใช่ใช่เราละเลยอะไรเราอะไรต่างๆอะไร
อะไรชำรุดทรุดโทรมซ่อมแซมดีไหม
สอง การทบทวนในการใช้ชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
ว่าเราเนี่ย
ค่ะ
ให้เวลากับครอบครัวเท่าไหร่
ค่ะ
พอมาตอนโควิดนี่ปุ๊บเนี่ย เรา กักเก็บตัวเราปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้ถึงว่าเอ้ย
มีอะไรที่พลาดไปบ้าง
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ลูกเต้า
ค่ะ
แม่บ้าน
ค่ะ
มีรอยยิ้มขึ้นเยอะ เพราะ
อืม
มันอยู่ด้วยกันไง
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเพราะบางทีมันไม่เห็นกันมันอะไรกัน
จากที่มีอะไรก็กล้าพูดกล้าคุยมากขึ้นนะคุณอาพอได้เจอกันแบบเขาเรียกคุ้นชินกัน
ใช่ แล้ว
มากขึ้นอ่ะ
การใช้จ่ายล่ะ
ค่ะ
การใช้จ่ายเราก็จะต้องรู้จักเริ่มเซฟแล้วว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าเราหา
อันนี้ควรจ่ายไหมอันนี้สมควรไหม
วัตถุดิบมาทำอาหารกินกันในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่าใช้สัก100
ค่ะ
แต่เห็นไหมพอเวลาเราไปทานข้างนอกบ้าน 200แล้วเสียดายไหมล่ะอีก100แทนที่100นั้นเอากลับมาให้ครอบครัวเนี่ยใช่ไหม
200 300อัพ ได้อีกมื้อหนึ่ง อืม
เนี่ยค่อยๆทบทวนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ทบทวนตรงนี้
บางคนก็ชอบพาครอบครัวออกไปทานนอกบ้านนะคุณอา
แล้ว ก็ตอนนี้ก็ต้องปรับแล้วไงล่ะใช่ไหมล่ะ
อืมเสี่ยงออกไปเสี่ยงนอกบ้านเอา
แล้วยิ่งตอนนี้บอกว่าออกไปนั่งทานอาหารก็ไปเสี่ยงทำไม
ค่ะ
มันอร่อยแล้วคุณเสี่ยงกับชีวิตตัวเองทำไม
ค่ะ
นะ
เป็นช่วงให้คุณแม่บ้านฝึกฝีมือพัฒนาฝีมือการทำอาหารเหมือนกันนะ
เนี่ย บอกนะทีนี้ทุกคนไม่รู้นะนึกว่าพอ ติดเชื้อโควิดปุ๊บเนี่ยเอ้ยไปนอนโรงพยาบาลสบายไม่ใช่นะครับ
<laughs>
ไม่ใช่เลยนะครับ
ไม่ใช่นอนสบายนะคะ
พวกที่มีเชื้อติดโควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ผมเห็นในคลิปเห็นในอะไรมาแล้วเนี่ยแล้วตามคำบอกเล่าแท้จริงแล้วเนี่ย
ที่ได้รับข้อมูลมา
ต้องนอนคว่ำหน้านะครับนอนหงายไม่ได้หายใจไม่ได้
เอ้า
ต้องคว่ำหน้านะครับ อย่างผู้ว่า มหาชัยสมุทรสาคร
ค่ะ
นอนคว่ำหน้าตลอดนะครับแล้วก็เอาเครื่องคว่ำหน้าลงไปแล้วเอาเครื่องออกซิเจนเนี่ยที่สูดดมเนี่ย
อืม ค่ะ
เสียบเข้ามาแล้วก็ให้หายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะครับนอนหงายไม่ได้นะครับ
อืม
ก็ เสียบนอนคว่ำหน้ามาตั้ง5 วันหรือ6 วันแล้ว
ค่ะ
ทางหมอเขาถึงเริ่มประกาศว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว กำลังที่จะนอนตะแคงได้แล้วเห็นไหม
อืม อ
แสดงว่า 5-6 วันที่ผ่านมาเนี่ยคว่ำหน้าอย่างเดียวนะ
ื ม อืม
นี่เขาบอกดีขึ้นแล้ว 5-6 วันดีขึ้นแล้ว
ก็ลำบากเนาะ
เริ่มที่ตะแคงได้แล้วก็
ค่ะ
ทำไมผมถึง สงสัยว่าทำไมถึงไม่เอาไอ้คลิปตรงนี้
ค่ะ
ว่าลักษณะที่เป็นแล้วมันเป็นยังไงอะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เอาออกมาเผยแพร่บ้างว่าเฮ้ยคุณเป็นแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
จะต้องตื่นกลัวบ้างแหละเนาะ
เพราะงี้ทุกคนคิดว่าเนี่ยก็เอ้ย
ก็เหมือนไปนอนโรงพยาบาลธรรมดา
เหมือนนอนโรงพยาบาลเป็นไข้หวัดเป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ตัวร้อนก็นอนหงายแล้วก็อะไรไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ลองไปหาข้อมูลดูแล้วกัน
ค่ะ
เนี่ยนี่คือข้อมูลดู
แต่ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เนาะพวกหมอพยาบาลอย่างเงี้ยที่ต้องแบบคุกคีกับคนไข้อะ
ก็มันก็ทุกคนเลยมันก็ทุกคนเลย
ทำงานหนักช่วงนี้ ค่ะ
แม้แต่ตัวเราเองเราก็ต้อง มีความมีจิตมีความรู้สึกที่ดีในการที่เราจะต้องปกป้องตัวเอง
ค่ะ จิตสาธารณะต้องมองเผื่อแผ่คนอื่นเขาไปด้วย
ถ้าเราไม่ไปสุ่มเสี่ยงไม่ไปเละเทะอะไรกับมัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่หางานให้หมอ
ค่ะ
อันนี้ไงมันไม่ชัดเจนอ่ะ
อื
ใช่ไหมล่ะหมองานหนักหมองานหนักแล้วเรายังไปทับถมเอาตัวเราเองเข้าไปให้หมอมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ม ค่ะ
เดี๋ยวเราอยู่กับบ้านเนี่ย นะอยู่กับบ้านเนี่ยเราก็สำรวจ ในร่างกายของเราว่าเฮ้ยเราเนี่ย
ค่ะ
มันขาดตกบกพร่องอะไรแข็งแรงอะไรไหม
เคยละเลยอะไรตรงไหนไปแล้วก็
อาหารการกินอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับมันจำเป็นต้องพูดอย่างนี้ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงฟื้นฟูร่างกายอยู่นะ
เพราะบางคนเนี่ย บางคนไม่ได้คิดอะไรเลย
ค่ะ
กักตัวก็เบื่อ อยากจะออกไปข้างนอกอยากจะเคยไปสัมผัสข้างนอกเคยไป
ค่ะคนที่แบบอยู่บ้านไม่ค่อยติด ต้องออกต้องออก
นาทีนี้คุณจะต้อง กัดฟันไม่ใช่เพื่อตัวคุณเองนะครับ
ค่ะ
เพื่อครอบครัวนะครับ
เพื่อคนรอบข้าง
เพื่อคนรอบข้างของคุณนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนรอบข้างของคุณออกไปเที่ยวบ้างคุณจะบ้างไงอ่ะ คุณก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวเข้าไปติดถูกไหมแล้วถ้าคุณออกไปเองคนอื่นเขาก็กลัวคุณจะออกไปติดมา
อืม ค่ะ
เนี่ย
อืม
มันความรู้สึกที่เหมือนกันเลย
ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนกับช่วงฟื้นฟูร่างกายคุณอาถ้าใครที่แบบพักผ่อนน้อยเพราะมัวแต่ทำงานนอนดึกเพราะมัวแต่ทำงานหรือว่าแบบปาร์ตี้สังสรรค์ก็เป็นช่วงพักร่างกายคุณอา
คือบางคนไม่กลัวเนี่ยบางคนไม่กลัวเนี่ยก็โอเค
<laughs> อยู่บ้านนอน ค่ะ
บางคนไม่กลัวก็มันก็ไม่
ถ้าอยู่ในอพาร์ตเมนต์อยู่คนเดียวในห้องอะโอเคคุณทำอะไรคุณทำไปเลย
ก็ว่าอะไรไม่ได้อะ
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ถ้าแบบต้องอยู่กับคนหลายๆคนอยู่เป็นครอบครัวอย่างเงี้ยต้อง
แล้วตอนนี้เราสังเกตไหม
คะ
ถ้าข้างนอกเนี่ยถ้าใครไม่ใส่แมสปุ๊บเนี่ย
คนจะมองละ
ไอ้นี่มันแปลกมนุษย์เลย
ใช่
แล้วกลัวด้วยนะ
ขนาดตอนลงลิฟต์มามีแบบ คนนึงเขาลงมาอยู่ชั้นข้างบนแล้วยังไม่ถึงข้างล่างใช่ไหมคะเขาไม่ได้ใส่แมสมีคนนึงบอกเลยลงไปก่อนเลยค่ะยังไม่ถึง คือไม่ไปด้วยอะค่ะให้เขาลงไปก่อนแล้วก็ ค่อยใส่แมสแล้วก็ลงไป
นั่นแหละ
อืมไม่ร่วมลิฟต์ด้วยเลย
คือตอนนี้ต่างคนต่างระวัง การเจอวิกฤตการณ์ตรงนี้นะครับ ทำให้คนเราเนี่ยมีสติมากขึ้น
ค่ะ
มีความระมัดระวังมากขึ้น
ค่ะ
อะไรหลายหลายอย่าง มันดีนะครับ มันก็ดีนะครับเพราะว่าเราไม่เคยเหมือนกับมีแต่ เดินหน้าอย่างเดียว
ค่ะ
วิ่งอย่างเดียว
คือบางทีจะไม่สนใจคนรอบข้างหรือไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เคยอยู่ในจุดสตาร์ทของตัวเองว่าให้มาเริ่มต้นใหม่ปุ๊บนี่ฉันควรจะไปยังไงเดินยังไงทำอย่างไรอะไร
ค่ะ
แต่เที่ยวนี้มันทำให้คนเราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ2 วันนี้ยังไงก็ต้องพูดถึงเรื่องโควิดแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องความน่ากลัวของมัน
เนาะจะให้
แต่พูดถึงเรื่องว่าเราจะทำตัวอย่างไรกับมัน
มีสติกันมากขึ้น ค่ะ
พยายามถ้าอยากมีลูกมีเต้ามาปุ๊บเนี่ยพอกลางคืนดูรายการทีวีอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็ชี้นำเขา
ค่ะ ค่ะ
สอนลูกเขา
ค่ะ
เพราะลูกบางทีตอนนี้โรงเรียนก็ปิด
ค่ะ
ใช่ไหมไอการที่จะไปเซเว่นไปไหนต่อไหนอะไรนี่มันก็พยายามลดน้อยลง
อืม ค่ะ
การสั่งซื้ออาหารมา สั่งแก๊บสั่งอะไรมาเหมือนกันพวกนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าไอการ
ค่ะ
ไอหิ้วมาถือมาสัมผัสมาอะไรมาต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องรู้จักระวัง
แต่หนูว่ามันก็เป็นแบบอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบความเสี่ยงน้อยนะคุณอา
มันจาก
น้อยกว่าออกไป
ไอรอบนั้นแต่ไอภายในเนี่ยเราก็ต้องถ้าไอพวกอะไรที่มันสามารถเอามาอุ่นเอามาทำให้ร้อนใหม่ได้เอาทำสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ทำอีกสักครั้งหนึ่ง
ถ้าเป็นในถุงอาหารก็เอามาอุ่นได้เอารีบเอาออกมาจากถุงแล้วเอาถุงนั้นน่ะทิ้งไปเลยดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่คือพยายามออกไปนั่นเลย
อืม อะไรที่มันสัมผัสกับข้างนอกเนาะพยายามเอาทิ้งไปเลย
ก็ไม่รู้แล้วก็ท่านก็พิจารณาเอาแล้วก็ ทำให้ตัวเอง
ค่ะ
รอดปลอดภัยก็แล้วกัน
ใช้ชีวิตทุกวันนี้อย่างมีสติเนาะแต่ช่วงนี้เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
ครับ ใช่ใช่
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะก็กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะ
ช่วงนี้นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู
ค่ะ
ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะ
ที่เราต้องมาแจ้งตรงนี้ก็เพราะว่าบางท่านเปิดมาเจอในช่วงเบรกที่2แล้วไม่รู้ไอ้หมอนี่เป็นใคร
ค่ะ
แก่ก็แก่แล้วมานั่งคุยอะไรอยู่นี่
<laughs> ค่ะบางทีตามมาตั้งนานแล้วทำไมมีเบรกเดียวอีกรอบนึงหายไปไหนอะไรอย่างนี้เนาะก็จะได้ไปดูรีรันกัน
ทุกวันนี
ค่ะ
้กักเก็บตัวอาก็กักเก็บตัวอยู่นะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆเลยอยู่คอนโด
ปกติกักทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
อยู่คอนโดเอากุญแจล็อก ข้างในเลย
<laughs> ทำไมต้องล็อกลูกกุญแจด้วย
ล็อกมาเอา ล็อกไว้เลยกันไว้ไง
<laughs> โควิดมันเข้าประตูมาไม่ได้คุณนะ
กันไว้เลย กันเอาไว้เลย
ค่ะ
เคาะแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่นะครับ ไอการที่เราเริ่มอยู่คนเดียวปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พออยู่นิ่ง ดูทีวีมั่งนอนมั่ง
ค่ะ
ดูเล่นไลน์มั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
และแต่ที่แน่ๆก็คือโทรศัพท์เยอะมาก
อืม
โทรเข้ามาปรึกษาปัญหาโน้นปัญหานี้นะ
ค่ะ
อะไรต่างๆเลย
ค่ะ
แต่ใน เยอะๆนะตอนนี้เยอะๆนะ
ค่ะ
คุณสุภาพสตรีนะครับ
ค่ะ
โทรมา จะ ขอคำปรึกษา
ค่ะ
ก็เรื่องอะไรล่ะครับ
เรื่องอะไรคะส่วนใหญ่
ก็เรื่องแฟนเขา
ค่ะ
บางคนก็อายุ50กว่า60กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เขาบอกมัน ไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยอะไรเราก็ถามว่าเพราะอะไรเราก็ต้องสอบถามก่อนเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่ไปที่มาเป็นยังไง
ที่ไปที่มาเป็นไง
ค่ะ
แต่ส่วนมากแล้วไม่ค่อยดูแลร่างกายตัวเอง
อื
ไม่ค่อยใส่ใจตัวเองปล่อยมันไปแต่
ม มันเป็นธรรมชาติของผู้ชายอยู่แล้วไหมคะอา
มันผู้ชายเนี่ย มักจะคิดนะ คิดว่าตัวเองเอาแต่คิดไงตัวเองไหวเฮ้ยสบาย
คะ ค่ะ แรงยังดียังโอเคอยู่ค่ะ
ยังดีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ ไอ้ระบบภายในนะครับเรื่องสมรรถภาพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่ระบบภายใน
ค่ะ
ระบบภายในหมายความว่าทุกชิ้นส่วนของอวัยวะที่มีส่วนประกอบในการที่จะเกื้อกูลกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
ค่ะ
มันอ่อนแอมันไม่ค่อยแข็งแรง
มันต้องรู้จักสังเกตตัวเองนะคะคุณอา
พอมันอ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรงไอ้ใจอะมันถึงมันสู้มันแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ระบบมันไม่ไหวมันไม่ตามที่ใจคิดเนี่ย
ค่ะ ไหวไหม <laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มานั่งอะไรมานั่งนึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันจะต้องมีการเสริมมีการเติมมีการบำรุงมันขึ้นมา
ค่ะ
สมรรถภาพเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เรื่องก็เหมือนกันอย่างคนง่วงนอนนี่รู้จักเลยกินกาแฟแล้วแหมตาตื่นเลยเห็นไหมทำไมยังรู้จักล่ะครับ
อืม ค่ะ
พอไอ้ตรงนั้นน่ะมันสมรรถภาพมันไม่ดีปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้จักที่จะหาอะไรเนี่ยไปเสริมไปเติมมัน
ค่ะ
ไอ้การบำรุงร่างกายเนี่ยมันคนละส่วนนะครับ
ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อน
คนละส่วนก่อน
ค่ะ
บำรุงร่างกายมันส่วนร่างกาย
ค่ะ
ความปึงปังความแข็งแรงความอะไรต่างๆกระปี้กระเป๋านั่นมันอีกเรื่องนึงแต่สมรรถภาพทางเพศมันอีกเรื่องนึงนะครับ
ค่ะ สุขภาพจิตไหมคะอา
มัน
เกี่ยวไหมคะ
คือมันทั้งจิตทั้งกายทั้งอะไรมันจะต้องมาประกอบกันหมดแต่ว่าประกอบกันหมดเนี่ยมันการเสริมสร้างแล้วก็เสริมกับไอ้เรื่องสมรรถภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องเจาะจงโดยเฉพาะเลย
อื
มันต้องเจาะจงเลย
ม ค่ะ
บางคนบอกว่ากินรังนกกินซุปไก่แล้วร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับร่างกายแข็งแรง
บำรุงให้ร่างกายแข็งแรง
ไม่ได้เถียงร่างกายแข็งแรงแน่นอน
แต่ไม่ได้บำรุงให้สมรรถภาพแข็งแรง
แต่ไม่ได้บำรุงใช่ไม่ได้บำรุง
อ่า ค่ะ
สมรรถภาพไม่ได้บำรุงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปงอไปก่อแล้วเสร็จแล้วอะไร
ค่ะ
ไอ้ผลของการที่ไปงอแงอ่อนแอนะ
ค่ะ
มันไปกระทบเอากับทางฝ่าย
ฝ่ายหญิง
คู่ฝ่ายหญิงของเราขึ้น
แต่คนไทยเชื่อว่า
แล้วฝ่ายหญิงเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเป็นฝ่ายที่ได้ผลกระทบปุ๊บเขาจะรู้สึกเลย
ค่ะ
ก็จะแล้วถึงได้โทรมาไงผู้หญิงโทรมาหาผมเนี่ย
ตอนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากันค่ะ
เยอะมาก ฮะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากันคะที่โทรมาปรึกษาเรื่องนี้อืม
ผู้หญิง โทรแล้วบางทีผู้หญิงให้แนะนำเลยว่าจะต้อง
ค่ะ
ทำอย่างไร
จะควรทำยังไงบอกกับเขายังไงหรือเอาอะไรไปช่วยเขา
ทำแบบไหน ยังไงอะไร ก็มันก็แน่นอนอ่ะแล้วอาอยู่ในวงการนี้มาเนี่ยอารู้ดีหมดว่ามันเพราะอะไร
ค่ะ
มาเอาแต่ใช้อ่ะ
ค่ะ
มันเอาแต่ใช้แล้วมันไม่รู้จักเติมว่าเหมือนกับเงินเนี่ยอยู่ในธนาคารเนี่ยไม่รู้จักหาฝากเข้าไปแต่เอาแต่ใช้ใช้ไปมันยังไงมันก็หมด
ค่ะ ก็หมด แล้วคนไทย
ก็รู้จักฝากรู้จักฝาก
ค่ะ คนไทยเขาเชื่อว่าการกินอะไรนะหอยนางรมมันเป็นช่วยบำรุงช่วยแบบ ทางเรื่องสมรรถภาพได้จริงหรือเปล่าคะอา
คืออาหารทุกชนิดมันกินเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไปบดบี้ขยี้ไป
โดนกระเพาะ
มันก็มีนิดเดียวที่ไป
ย่อย
มันไม่ใช่ว่าเจาะจงไปเลยว่าไอ้นี่ลงก็เหมือนกับอย่างที่เรากินยาเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
เวลาเราปวดหัว
ค่ะ
ทำไมเราต้องกินยาแก้ปวดหัวล่ะ
อืม
ทำไมไม่กินยาแก้ปวดท้องล่ะ
อืมก็ไม่
ทำไมไม่กินยากล้ามเนื้ออักเสบนะ
อืม อืม
ทำไมไม่ไปกินแก้นั่นแก้นี่ล่ะในเมื่อมันก็เป็นยาเหมือนกัน
อย่างไมเกรนอย่างนี้
ใช่
ปวดเยอะกว่าปวดหัว
ทีนี้ถ้าปวดท้องเราก็ต้องเอาเฉพาะเจาะจงเลยกินแก้ปวดท้องเห็นไหม
อื
ใช่ไหมล่ะเพราะยามันจะมีเจาะจงมันไม่ใช่แบบเป็นยาครอบจักรวาลว่า
มค่ะ <laughs> กินเม็ดเดียว
กินเม็ดเดียวนี่ครอบจักรวาลหมดเลยไม่ว่าท่านเป็นอะไรเป็นมันไม่ใช่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไอ้เรื่องสมรรถภาพทางเพศก็เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้ามันอ่อนแอมันไม่แข็งแรงเราต้องหา เจาะจง
อืมที่มันไปบำรุงสมรรถภาพโดยเฉพาะ
เรื่องการ เสริมบำรุงสมรรถภาพทางเพศโดยตรง
เจาะลงไปเลย
นี่คือชัดเจนคือผมก็พยายามอธิบายให้ทางคุณผู้หญิง
ค่ะ
นะบางทีก็คุณผู้ชายโทรมากังฟูทำไมมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เมื่อ2 ปีก่อนผมยังแข็งแรงเลยมาปีนี้ผมเนี่ยเอ้า มันก็เหมือนกันอ่ะมันก็เหมือนกับคนอ่ะเริ่มวิ่งก็วิ่งไกล
ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มวิ่งมันก็ยังแข็งแรงอยู่
ค่ะแรงยังดีอยู่
แต่พอวิ่งไกลไปหน่อยปุ๊บมันก็เริ่มเหนื่อยมันก็ล้ามันก็อ่อนแอ
ค่ะ อืม
มันก็ต้องใช่ไหมล่ะมัน
แรงตกแรงตก
อันนี้มันคือมันเป็นมันต้องเข้าใจถ้าเราเข้าใจใช่
มันเป็นธรรมชาติเนาะ ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจในธรรมชาติเพราะอายุมากขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็จะแนะนำเขา
ก็ต้องเสริมก็ต้องเติม
ในเรื่องการเสริมการเติม
ค่ะ
ก็จริงๆอย่างรายการเราเนี่ย
ค่ะ
ก็แน่นอนอะอย่างอาแนะนำดับเบิล
แนะนำมาแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่แล้วค่ะ
ใช่แนะนำผลิตภัณฑ์ก็ให้เขาบางคน
แต่ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่เอามาแนะนำนะนี่คุณอาลองเองเลย
ได้ไปสัก3 วัน 5 วัน
ค่ะ
ตอนวันแรกโทรมาบอกโอ้ยแย่เลยไม่ไหวเลยไม่ตึงไม่ตังไม่บึงไม่บัง
รีวิวไหมคะ ค่ะ
แต่พอได้ไปสัก3 วัน 5 วันโทรกลับมาโอ้ยมันแข็งแรงเกินไปแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ต้องหาที่ลงเลยเหรอคะอาโอ้โห
เนี่ย
ค่ะ
มันทีนี้ไอเราไม่กล้าหรอกที่จะไปนะนอกจากว่าใครที่มีส่วนในเรื่องของสมรรถภาพยิ่งตอนนี้ถ้าอยู่กับบ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะรู้สึกตัวเลยว่าเฮ้ย ทำการบ้านได้ดีพอสมควรไหม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อย่าไปอ้างว่าโอ้ออกนอกบ้านไปทำงานหนักอะไรมาตอนนี้อยู่บ้านแล้วอยู่กับร่องกับรอยแล้วเนี่ย
ทำงานเหนื่อยปวดหัวเครียด ค่ะ
สมรรถภาพต้อง เต็มร้อย
อืมมีเวลาพักผ่อนด้วยกินก็อิ่มนอนก็หลับ
ใช่ใช่กินก็อิ่มนอนก็เยอะ
ค่ะ
แรงก็ดี
<laughs>
แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าถ้าแรงมันไม่ดีปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าใจละ
ค่ะ
ต้องรู้ถึงตัวเองละ
ค่ะ
ว่าไอ้ตัวเองเนี่ยเฮ้ยสมรรถภาพเราเนี่ยมันเสื่อมมันถอยแล้ว
เริ่มถดถอยแล้วจะปล่อยให้เสื่อมแล้วเสื่อมเลยหรือเปล่า
นะ แล้ว อยากจะถามคุณผู้ชมนะครับ ถ้าดูรายการนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมก็พยายามเอามาพูดเอามาแนะนำเอามาอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเชื่อผมเถอะครับ ใครที่ยังแข็งแรงใครที่ยังปึงปังโอเค
ค่ะ
ก็เหมือนกับน้ำถ้ามันยังเต็มตุ่มก็อย่าไปตัก
ค่ะ ค่ะ
ตักมันก็ล้นไปเปล่าๆ
ล้น ค่ะ
แต่ถ้าน้ำมันพร่องลงไป
ก็ค่อยเติมไปเรื่อยๆ
นะเราก็ค่อยเติมมันไป
ค่ะ
ก็มันก็แค่นี้เองครับ
อืม
แล้วทีนี้อย่างผมเนี่ยผมอยู่ในวงการนี้มาตั้ง 40-50 ปีเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่กล้าหรอกครับที่จะมาโกหกท่านแล้วก็ไม่กล้าที่จะมาบอกว่า อะไรที่มัน ไม่เป็นความจริงแล้วจะมาแนะนำเป็นความจริงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรผม
จกตา ค่ะ
ทำไม่ได้หรอกครับ
บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเอาไปลองแล้วแบบคือจะเห็นผลปุ๊บปั๊บเลยหรือเปล่าด่วนทันใจเลยหรือเปล่าเหมือนแบบคนไทยชอบแบบอะไรปุ๊บปั๊บอะ
ผมทำไม่ได้ คือ มันแล้วแต่อย่างนี้นะครับ
แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน
หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันอยู่ที่ว่า มันขาดเท่าไหร่ล่ะ
อ
บางคนืขาดเยอะบางคนขาดน้อย
ม ค่ะ
ถ้าคนขาดเยอะมันก็เติมเข้าไปก่อนค่อยๆค่อยๆเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปให้มันแน่นขึ้น
ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ค่ะ
เต็มขึ้น
ค่ะ
บางคนขาดน้อย นิดเดียวมันก็เต็มแล้ว
ก็เต็มแล้วค่ะแต่ต้อง
ก็เหมือนกับแบตเตอรี่มือถือเนี่ย
ค่ะชาร์จนานชาร์จ
ใช่ไหมถ้า ชาร์จนานกับชาร์จน้อยมัน
อืม
ทั้งที่เครื่องเดียวกันไงแต่ว่ามันอยู่ที่การ
ค่ะ แบตเสื่อมไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นเอง
อ่า ค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรเนาะดังนั้นการเขาเรียกว่าการทำงานมันก็จะไม่ปุ๊บปั๊บเหมือนแบบยาที่แบบเป็นยาปฏิชีวนะยาแบบสมัยใหม่
แต่
ค่ะ
นะอาเชื่อนะอย่างดับเบิลแม็กที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้จะเป็นสมุนไพร
ค่ะ
แต่เป็นสมุนไพรที่ เขาคิด เขาทำการวิจัย
ค่ะ ผ่านกระบวนการวิจัยค่ะ
ขบวนการต่างๆมาแล้ว แล้วก็เหมือนกับ ไปกรองมันออกมาให้มันเป็นหัวกะทิ
ค่ะ plus เลยเพราะนี่ Double Max plus แล้ว
ในการที่จะ ในการที่จะเน้นในเรื่องนี้โดยตรงเลย
แต่ที่สำคัญที่เขาส่งผลในระยะยาวด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบใช้ปุ๊บก็จบไม่ใช่นะอันนี้เขาส่งผลแบบ
มันไม่เหมือนพวก มันไม่เหมือนกับพวกไอ้ยาผ
อ่า
งวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้เนี่ยมันกินชั่วคราวมันบึดเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไอ้นี่มันระยะยาวเลยมันจะต่อเนื่องมันจะหนักแน่นหนาขึ้นไปเรื่อยๆใช่ใช่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะยิ่งบำรุงก็ยิ่งดีวันดีคืนเนาะก็ต้องบำรุงถ้าเป็นเรื่องของสมรรถภาพเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่า อะไรที่เรามาทานเสริมให้ร่างกายเนี่ยมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงไปถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็ต้องเจาะจงตรงนั้นไปเลย
จริงๆผู้ชายเราเนี่ยพอสูงอายุปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้ตัวเราเองนะ
ค่ะ
ว่าเราเนี่ยสมรรถภาพเราเนี่ยอยู่ระดับไหน
ค่ะ
ไม่ต้องให้ทางฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นคนโอดควรขึ้นมาหรอก
ค่ะ
เราต้องรู้ตัวเราขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ไอการรู้ตัวของเราปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องรู้จักเสริมนะ
ค่ะ
รู้จักเติมนะ
ค่ะ
ที่ดูทุกคืนทุกคืนที่กังฟูพยายามแนะนำเนี่ยอย่าง Double Max Plus ตัวเนี่ย
ค่ะ
เชื่อไหมครับ Double Max Plus ตัวนี้กังฟูทานมานะครับเป็นปีที่7ที่8แล้วนะ
ค่ะ อืมค่ะ
คืนละ1แคปซูลเนี่ย หนึ่ง มันเสริมสมรรถภาพ
ค่ะ
แล้วก่อนที่มันจะไปทางเสริมสมรรถภาพมันจะเสริมสุขภาพ
ค่ะ
คือทำให้ร่างกายแข็งแรงตื่นตัว
ค่ะ
ระบบภายในระบบอวัยวะภายในทุกอย่างทำงานได้เต็มที่ดีเนี่ยนี่คือหัวใจ
ค่ะ
พอมันดีปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาตามแล้วไอ้เรื่องสมรรถภาพเนี่ย
ค่ะ
มันจะโดนเนี่ยโน้มน้าวขึ้นมาขึ้นปุ๊บเนี่ยตรงนี้
มันจะไปโฟกัสตรงนั้นเลย
Double Max Plus เนี่ย
ค่ะ
ผมบอกเลยนะครับตอนนี้เป็นอันดับหนึ่ง
อืม
เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องการเสริมสมรรถภาพเสริมสุขภาพทางเพศโดยตรง
ค่ะ
ตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรสู้ได้แล้ว
สามารถใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่รบกวนการทำงาน
กล้าบอกเลย ครับ เพราะว่าตัวเองเป็นตัวทดลองอยู่แล้วปีนี้75
ค่ะ
76แล้วเนี่ย
ค่ะมีฮาลาลด้วย
ยังกล้าที่จะยืนยันอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ Double Max Plus นะครับใครที่มีสมรรถภาพทางเพศเสื่อมถอยหงอยไม่ค่อยแข็งแรงไม่อะไรแล้ว
ค่ะ
แนะนำเลยครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะฉลองครบรอบ 9 ปี Double Max Plus นะคะกระปุกแบบนี้นะคะมี 60 แคปซูลทานได้ 2 เดือนนะคะแถมมากับตัวนี้เลยเป็นแบบพกพานะคะ ตัวนี้จะมี 4 แคปซูลนะคะแล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย DBMP เนื้อผ้าดีใส่สบายแบบนี้นะคะให้ไปอีก 1 ตัวค่ะยังไม่หมดนะคะฉลองครบรอบ 9 ปีทั้งทีเรามีตัวสมนาคุณพิเศษนะคือ Double Max Plus สำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะเป็นสูตรน้ำแบบนี้ให้ไป 3 หลอดเลยค่ะให้หมดนี้เลย
เซตนี้นะครับสุดคุ้มแต่หัวใจจริงๆมันอยู่ที่ Double Max Plus แคปซูล 60 แคปซูลนี้นะครับ
กระปุก 60 แคปซูลทานได้ 2 เดือน
ไอ้ส่วนของแถมอะไรนั้นเป็นการฉลองครบรอบ9ปีของทางบริษัทเขานะครับ
ค่ะ
เซตนี้ 2,200 บาทเนี่ยทานได้2เดือน
คุ้มมากๆเลย
แล้วก็
สนใจสอบถามได้
ที่หัวใจสำคัญเลยคือทานทุกคืนคืนละ1แคปซูลแต่ถ้ามีปฏิบัติการพิเศษอะไรก่อนล่วงหน้า1ชั่วโมงอีกแคปซูลหนึ่งรับรองว่าครั้งนั้นเหมือนกับเอาลึกเอาเครื่องบินเอารถเกาะเรือดำน้ำบุกทะลวงเลยแหละ
ค่ะ ค่ะไหนๆคุณผู้ชายก็เป็นม้าคึกมาแล้วนะคะตัวนี้เลยที่คุณผู้ชมนะคะสนใจกันมากๆเลยคือสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะคุณอาตัวนี้
ครับอันนี้สำหรับ
เตรียมความพร้อมอุ่นเครื่องสำหรับคุณสุภาพสตรี
หลายๆท่านเนี่ยที่บ่นว่าแฟนหรือว่าคู่ของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่ค่อยร้อนแรงไม่ค่อยอะไร
ค่ะ ค่ะ
Double Max Plus สูตรน้ำตัวนี้แหละครับ นะหักดื่มก่อน1ชั่วโมง
หักตรงนี้แล้วก็ดื่ม
นะครับหักแล้วก็ดื่มก่อน1 ชั่วโมงหรือจะผสมในกาแฟร้อนกาแฟเย็นก็ได้นะครับ
ล่วงหน้า1 ชั่วโมง ค่ะ เป็นการเตรียมร่างกาย
แล้วก็จะทำให้ใช่จะทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยมันร้อนแรงขึ้นมัน
ค่ะ
warm up ขึ้น
ค่ะ
ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่น 12 หลอดราคา 1,000 บาทค่ะ 12 หลอดราคา 1,000 บาทสนใจสอบถามคุณอาได้
ถ้าสนใจเบอร์โทรนะครับ Double Max Plus แคปซูลหรือว่าสูตรน้ำสูตรแคปซูลเบอร์โทรอยู่ที่นี่แหละครับ 0863474847 สำหรับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยนะคะที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ยังไงก็ รู้นะครับว่าท่านต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง
ตั้งการสูง
นอนหลับฝันดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ